สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม camtasia 9 ทำเมาส์ให้เป็นสีเหลืองนะครับ เวลาคลิก แล้วก็เวลานำเสนอให้เป็นสีเหลืองครับ เบื้องต้นทำการเปิดโปรแกรม camtasia 9 ขึ้นมาครับ เสร็จแล้วให้เราทำการเปิดโปรเจกต์นะครับ ที่เราจะให้เป็นเมาส์สีเหลือง ผมเลือกเปิดตัวนี้นะครับดับเบิลคลิกเพื่อเปิด ใช้เวลาโหลดสักครู่นะครับ เมื่อเราเปิดโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ เราลอง preview
สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาทุกคนครับ
เวลาเราเคลื่อนเมาส์นะครับ
วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำวิธีการทำ
หรือว่าเวลาเราคลิกมันจะไม่มีสีเหลืองขึ้นนะครับ
คำ
ซึ่งเมื่อเรา export ออกไปมันก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับไม่มีสี ทีนี้เวลาเราจะใส่สีนะครับ เราต้องไปทำตัวตรงคำสั่ง Effect นะครับ Cursor Effect นะครับ เราก็เลือกรูปแบบของ Effect นะครับ ตรงนี้เลือกเป็นสีเหลืองนะครับ ก็คลิกเลือกแล้วก็ดึงเข้ามาใส่ตัวโปรเจกต์ จะเห็นว่าเมาส์ของเรานะครับ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วนะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะมาปรับตั้งค่าได้นะครับ ตรงนี้ไซส์นะครับอาจจะเหลือสัก 25 นะครับ หรือ 30 ก็ปรับขนาดนะครับ opacity ก็คือความโปร่งแสงนะครับ แล้วก็สีปรับเป็นสีอื่นก็ได้นะครับ ซึ่งเมื่อเราทำการ preview นะครับ
สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาทุกคนครับ
ตรงเมาส์
วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำวิธีการทำ
ก็จะกลายเป็นสีเหลืองนะครับติดตามไปตรงนี้ครับขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ
คำสั่ง stroke นะครับ stroke ก็คือการเพิ่มขอบ